สวัสดีครับสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้าเป็นพนักงานของสำนักงานกกตนะครับ หัวข้อที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็อำนาจหน้าที่ขององค์กรนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ให้พร้อมสำหรับทำข้อสอบกันเลย คือหลายคนพอเห็นโครงสร้างของสำนักงานกกตแล้วอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันซับซ้อนมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมด แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาย่อยข้อมูลทั้งหมด ให้เห็นภาพแบบชัดๆเลย เพื่อให้การเตรียมตัวสอบเนี่ยราบรื่นที่สุดครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะมาดูกันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่สถานะและบทบาทพื้นฐาน ไปดูอำนาจหน้าที่หลักๆ 4 อย่าง ต่อด้วยโครงสร้างองค์กร จากนั้นก็จะเจาะลึกเข้าไปใน 6 กลุ่มภารกิจหลัก กับหน่วยงานสนับสนุน แล้วก็ปิดท้ายด้วยสรุปภาพรวมที่ต้องจำให้ได้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจสถานะทางกฎหมายของสำนักงานกกตกันก่อน เพราะตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจหน้าที่ทั้งหมดเลย keyword สำคัญที่สุดเลยก็คือสำนักงานกกตเนี่ยเป็นหน่วยงานปฏิบัติการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเขามีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเรื่องคนงบประมาณ หรือการดำเนินการต่างๆ ซึ่งความเป็นอิสระเนี่ยแหละครับที่เป็นหลักประกันสำคัญในการทำงาน ต่อไปเรามาดู 4 เสาหลักที่ค้ำจุนภารกิจทั้งหมดของสำนักงานกกตกันบ้างครับ อำนาจหน้าที่เหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้องค์กรเดินไปข้างหน้า 4 ข้อนี้คือครบวงจรเลยนะครับ มีตั้งแต่งานหลังบ้านอย่างการ support งานธุรการ มีงานเชิงรุกอย่างการให้ความรู้กับผู้สมัคร แล้วก็ไปจนถึงงานที่สำคัญมากๆ ก็คือการรับเรื่องร้องเรียนเพื่อตรวจสอบการทุจริต จะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นนกลไกที่ทำงานประสานกัน เพื่อเป้าหมายสูงสุดอย่างเดียวเลย นั่นก็คือการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมครับ เอาละครับ พอรู้หน้าที่แล้ว ทีนี้เรามาดูโครงสร้างองค์กรกันบ้าง จะได้เห็นภาพว่าใครเป็นคนกำหนดนโยบาย แล้วใครเป็นคนลงมือทำ บนสุดของโครงสร้างเลยก็คือ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจในการตัดสินใจเชิงนโยบายทั้งหมดครับ บทบาทหลักของคณะกรรมการก็คือการกำกับดูแลและก็สั่งการไปยังหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา เพื่อให้การทำงานทั้งหมดเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ และหน่วยงานที่รับนโยบายจากคณะกรรมการมาปฏิบัติต่อก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนี้แหละครับ โดยมีท่านเลขาธิการกกตเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของพนักงานทั้งหมด แล้วก็รับผิดชอบการทำงานของสำนักงาน โดยขึ้นตรงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยตรงเลยครับ ทีนี้เรามา zoom in เข้าไปในตัวสำนักงานกันครับ ว่าข้างในเนี่ยเขาแบ่งการทำงานออกเป็นกี่ส่วน แล้วแต่ละส่วนทำอะไรบ้าง หลักๆ แล้วจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มภารกิจครับ กลุ่มแรกนะครับคือด้านบริหาร ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนเป็นระบบประสาทส่วนกลางขององค์กรเลยครับทำหน้าที่ดูแลการทำงานภายในทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องทั่วไป บุคคล การเงิน การวางแผน ไปจนถึงเรื่องไอทีเพื่อให้ส่วนอื่นๆทำงานได้แบบไม่มีสะดุดครับ มาถึงกลุ่มที่ 2 ครับ ด้านสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย กลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ มีถึง 6 สำนักด้วยกัน ภารกิจหลักก็คือการสืบสวนสอบสวนเรื่องร้องเรียนต่างๆ เพื่อรักษาความโปร่งใสยุติธรรมของการเลือกตั้ง เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักในการป้องกันการทุจริตเลยก็ว่าได้ครับ พอมีการสืบสวนแล้วก็ต้องมีส่วนที่จัดการเลือกตั้งโดยตรง นั่นก็คือกลุ่มด้านบริหารงานเลือกตั้งนี่แหละครับ กลุ่มนี้คือทีมปฏิบัติงานภาคสนามตัวจริงเลย มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในการจัดการเลือกตั้ง การออกเสียงประชามติให้สำเร็จลุล่วง ตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการจัดการในวันเลือกตั้งเลยครับ แน่นอนว่าองค์ประกอบสำคัญของการเลือกตั้งก็คือพรรคการเมือง ก็เลยต้องมีกลุ่มภารกิจด้านกิจการพรรคการเมืองนี่แหละครับ ที่มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ส่วนนี้จะดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองเลย ตั้งแต่การรับจดจัดตั้งพรรคไปจนถึงการควบคุมการดำเนินงานของพรรคให้เป็นไปตามกฎหมาย เมื่อมีผู้จัดมีผู้เล่นแล้วก็ต้องมีผู้มีส่วนร่วม นั่นก็คือประชาชนครับ กลุ่มภารกิจด้านการมีส่วนร่วม จึงมีบทบาทสำคัญในการทำงานกับประชาชนโดยตรงเลยครับ มีหน้าที่ส่งเสริมให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย สร้างเครือข่ายแล้วก็ปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และกลุ่มสุดท้ายครับ สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งทำหน้าที่เหมือนเป็นหน่วยงานวิจัยและฝึกอบรมขององค์กร มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการเลือกตั้งให้ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาศักยภาพของบุคลากรทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืนครับ นอกจาก 6 กลุ่มภารกิจหลักแล้วนะครับ ก็ยังมีหน่วยงานอื่น ๆ ที่ทำงานสนับสนุนในด้านเฉพาะทาง ซึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ หน่วยงานพวกนี้เปรียบเหมือนทีมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกฎหมายที่ดูแลเรื่องคดีความ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ต้องสื่อสารกับสังคม หรือฝ่ายตรวจสอบภายในที่ดูแลความโปร่งใสขององค์กร ทุกส่วนทำงานสอดประสานกัน เพื่อให้ภารกิจใหญ่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากที่เราเจาะลึกรายละเอียดกันไปพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพรวมเพื่อสรุปและทบทวนความจำกันอีกครั้งดีกว่าครับ ตารางนี้ทำให้เห็นภาพรวมโครงสร้างได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ จะเห็นได้เลยว่ากลุ่มภารกิจด้านสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยเนี่ยมีจำนวนสำนักมากที่สุด ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นเลยว่ากกต.ให้ความสำคัญกับภารกิจในการตรวจสอบ และสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการเลือกตั้งมากแค่ไหน ตามมาด้วยกลุ่มภารกิจด้านบริหารที่เป็นฐานสนับสนุนที่แข็งแกร่งนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ครับอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญไว้ให้ทบทวนกัน จากโครงสร้างทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันไปเนี่ยถ้าให้เลือกเพียงส่วนงานเดียวที่มีบทบาทสำคัญที่สุด ในการทำให้การเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมจะเลือกส่วนงานไหน และเพราะอะไร ลองนำความเข้าใจทั้งหมดไปตอบคำถามนี้ดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบครับ